สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องข่าวร้อยเอ็ดกับช่องข่าวกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม วันนี้พบกับดิฉันวิภาวานันทศรีโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะร้อยเอ็ดเปิดโครงการพัฒนาคุณภาพการผลิต และเพิ่มมูลค่าผลผลิตข้าวครบวงจร วันนี้เมื่อเวลา 13 นาฬิกานายสนองดลประสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาคุณภาพการผลิต และเพิ่มมูลค่าผลผลิตข้าวครบวงจร กิจกรรมเพิ่มศักยภาพการผลิตข้าวหอมมะลิ สู่มาตรฐานเกษตรอินทรีย์ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน ณ ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สาขาร้อยเอ็ด อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อเนกเจริญภักดี รองอธิการบดีฝ่ายกิจการพิเศษ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตร้อยเอ็ด ณ ทุ่งกุลาร้องไห้ กล่าวรายงานพร้อมทั้งผู้บริหารและพี่น้องประชาชนเข้าร่วมงาน นายสนองดลประสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่า โครงการพัฒนาคุณภาพการผลิต และเพิ่มมูลค่าผลผลิตข้าวครบวงจร กิจกรรมเพิ่มศักยภาพการผลิตข้าวหอมมะลิ สู่มาตรฐานเกษตรอินทรีย์ในวันนี้ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน ซึ่งจะสามารถสร้างองค์ความรู้ เพิ่มขีดความสามารถในการนำความรู้ไปใช้พัฒนาอาชีพ ลดต้นทุนการผลิต พร้อมนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาใช้ได้อย่างเหมาะสม สามารถนำไปปฏิบัติได้จริง และยังนำความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ และต่อยอดในการสร้างอาชีพและเพิ่มรายได้อย่างยั่งยืนต่อไป ทั้งนี้ภายในกิจกรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดได้ทำการเกี่ยวข้าวเปิดงาน และเยี่ยมชมบูธผลิตภัณฑ์แปรรูปสินค้าทางการเกษตร ของผู้ประกอบการที่นำมาจัดแสดงและจำหน่ายภายในงาน ซึ่งมีประชาชนให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก
พอได้เชื้อที่ดีแล้วเราจะขยายผลต่อ
หมักด้วยกากน้ำตาล แล้วก็หมักด้วย เบียร์ค่ะเพื่อที่จะเพิ่มโปรตีนนะคะที่
กระบวนการผลิตโอเคแล้วล่ะ ทุกจังหวัด
ทำจากแป้งข้าวไหมคะ ทำบุญไปลงทานไปใส่บาตรก็จะง่าย ชาวบ้านก็ซื้อได้ง่าย10 บาท แต่อย่างที่แป้ง 90%แล้วค่ะ สัปดาห์นี้ก็เสร็จในเดือนนี้ก็เสร็จ
ร่วมเป็นประธานเปิดงานของเราในวันนี้นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวในลำดับถัดไปครับผมเราจะขอให้ท่านประธานในพิธีของ
ต่อกันที่ร้อยเอ็ดทำบุญตักบาตรวันอาทิตย์นอกเทศกาลเข้าพรรษา เพื่อเป็นศูนย์รวมใจในการทำบุญของชาวร้อยเอ็ด วันนี้เมื่อเวลา 6:30 น.นายสนองดมประสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรวันอาทิตย์นอกเทศกาลเข้าพรรษาเพื่อเป็นศูนย์รวมใจในการทำบุญของชาวร้อยเอ็ดในวันหยุดราชการและเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวที่ลานสาเกตนครสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ด โดยมีนายประยูรจรเจริญผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดร้อยเอ็ด นายกฤษดามลิซ้อนขนส่งจังหวัดร้อยเอ็ด นายบรรจงโคสิจิรนันท์นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดหัวหน้าส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนชาวร้อยเอ็ดมาร่วมทำบุญเป็นจำนวนมากการทำบุญตักบาตรคือประเพณีอย่างหนึ่งที่ชาวพุทธปฏิบัติกันมาแต่สมัยพุทธกาลพระภิกษุจะอุ้มบาตรออกบิณฑบาตเพื่อรับอาหารหรือทานอื่นๆตามหมู่บ้านในเวลาเช้าผู้คนที่ออกมาตักบาตรจะนำของทำทานต่างๆเช่นข้าวอาหารแห้งมาถวายพระ ซึ่งประเพณีนี้ชาวพุทธถือกันว่าเป็นการสร้างกุศลและเป็นการแผ่ส่วนกุศลให้กับญาติผู้ล่วงลับไปแล้วด้วย โดยเชื่อกันว่าอาหารที่ถวายไปนั้นจะส่งถึงญาติผู้ล่วงลับด้วยเช่นกัน นับเป็นกิจกรรมที่ช่วยขัดเกลาและพัฒนาจิตใจให้พุทธศาสนิกชนมีจิตใจมีความสุขความสงบ โดยนิมนต์พระภิกษุและสามเณรจากวัดต่างๆในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและใกล้เคียงมารับบิณฑบาตเพื่อให้พุทธศาสนิกชนในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและใกล้เคียงได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรนอกเทศกาลเข้าพรรษาเป็นประจำและต่อเนื่องทั้งนี้จังหวัดร้อยเอ็ดโดยสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดร้อยเอ็ดได้จะทำโครงการทำบุญตักบาตรวันอาทิตย์นอกเทศกาลเข้าพรรษาขึ้นระหว่างเดือนตุลาคม 2564 ถึงเดือนกรกฎาคม 2565 เพื่อให้พุทธศาสนิกชนในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและใกล้เคียงได้ร่วมทำบุญตักบาตรเป็นประจำอย่างต่อเนื่องเพื่อสนับสนุนส่งเสริมและเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป
อิมินา สักกาเรนะปูชยามะ อิมินามังนัมสสา มิ ยะ ติสรเนนะสหยัมปิมะยังพันเต วิสุ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธ นะโมตัสสะภะคะวะโต
ปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ปติยัม
ยามิ
ปานาติปาตา บุโนชยามะ ตามานิ ภัตตานิ
สาธุ ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ ซึ่งในส่วนของพระภิกษุสงฆ์สามเณรในส่วนของภัตตาหารการให้ทาน การแบ่งปัน บุญเกิด ของบุคคลมักประมาท นั้นมีอยู่3ประการ คนที่คิดลักษณะนี้จึงเรียกว่าประมาทในความเป็นอยู่เป็นประการทุกคนเทอญ วิวัชชันตุสัพพะโลโคทนาเสเลสเนจังโคตา
สนองนโยบายท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ที่รณรงค์
ตอนนี้ก็ได้เมตตาออกรับบิณฑบาตครับ โดยมี ผู้ประกาศเป็นคน มารับบิณฑบาตครับ ขอบคุณพี่หยามมากๆเลยนะพี่หยามนะ โอ้ถ่ายรูปโอ้อ่อนซ่อนลาย ไปถ่ายใส่บาตรวันพระไม่ได้เป็นใส่บาตรเอ้ย
นั่นแล้วกันเลย ของวัด
ครับ ที่ดีมากเลย ร้อยครับ
ต่อกันที่101รายงานสถานการณ์น้ำและการแก้ไขปัญหาอุทกภัยในพื้นที่ รายงานสถานการณ์น้ำและการแก้ไขปัญหาอุทกภัยจังหวัดร้อยเอ็ดประจำวันที่ 21 พฤศจิกายน 2564 เวลา 9 นาฬิกา จากอิทธิพลพายุเตี้ยนหมู่และฝนตกในพื้นที่ส่งผลให้ 8 อำเภอ 36 ตำบล 240 หมู่บ้าน 9,098 ครัวเรือนน้ำท่วมได้แก่อำเภอเชียงขวัญ อำเภอเสลภูมิ อำเภอทุ่งเขาหลวง อำเภอพนมไพร อำเภออาจสามารถ อำเภอโพนทราย อำเภอสุวรรณภูมิ และอำเภอหนองฮี และผลกระทบจากน้ำชีไหลจากจังหวัดชัยภูมิล้นตลิ่ง ส่งผลให้ 6 อำเภอ 20 ตำบล 164 หมู่บ้าน 4,719 ครัวเรือน น้ำท่วมได้แก่ อำเภอจังหาร อำเภอเชียงขวัญ อำเภอโพชัย อำเภอธวัชบุรี อำเภอเสลภูมิ อำเภอทุ่งเขาหลวง และอำเภออาจสามารถ ติดตามสถานการณ์ระดับน้ำในสถานีต่างๆ สรุปได้ดังนี้ ระดับน้ำสถานี E66A บ้านม่วงลาด อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด ปัจจุบันระดับน้ำสูงกว่าตลิ่ง 1.07 เมตร สถานี E95 บ้านวังยาวหนองแก่ง อำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ด ปัจจุบันระดับน้ำสูงกว่าตลิ่ง 1.07 เมตร สถานี E18 บ้านท่าสะแบง อำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ด ปัจจุบันระดับน้ำสูงกว่าตลิ่ง 0.03 เมตร สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดร้อยเอ็ด จัดตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราวรวม 37 จุดดังนี้ จุดอำเภอจังหาร 2 จุดประชาชนมีการขนย้ายเฉพาะสิ่งของมาไว้ยังศูนย์พักพิง จุดอำเภอจังหารและอำเภอเชียงขวัญมีประชาชนบางครอบครัวพักอาศัยอยู่ที่ศูนย์พักพิง และที่เหลืออีก 33 จุดยังไม่มีการอพยพมายังศูนย์พักพิง ปิดท้ายข่าววันนี้ที่จังหวัดร้อยเอ็ด พบผู้ติดเชื้อโควิด-19 เพิ่มขึ้น 35 ราย ยอดผู้ติดเชื้อสะสมรวม 13,010 ราย สถานการณ์โรคโควิด-19 จังหวัดร้อยเอ็ด ประจำวันที่ 21 พฤศจิกายน 2564 รักษาหายเพิ่ม 46 ราย กำลังรักษาอยู่ 236 ราย เสียชีวิตสะสม 112 ราย พบผู้ติดเชื้อโรคโควิด-19 เพิ่มขึ้น 35 ราย ยอดติดเชื้อสะสมรวม 13,010 ราย ซึ่งผู้ติดเชื้อโรคโควิด-19 รายใหม่ เป็นผู้ติดเชื้อที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด 7 ราย พื้นที่ควบคุมสูงสุด 5 ราย พื้นที่นำร่องท่องเที่ยว 4 จังหวัด 2 ราย ติดเชื้อภายในจังหวัดร้อยเอ็ด 28 ราย สัมผัสเสี่ยงสูงกับผู้ป่วยโควิด-19 ในครอบครัว 16 ราย คลัสเตอร์ ร้านขายถุงกระสอบตำบลบ้านเขือง 12 ราย ใน 8 อำเภอดังนี้ อำเภอเชียงขวัญ 13 ราย ติดเชื้อในพื้นที่ 13 รายได้แก่ คลัสเตอร์ร้านขายถุงกระสอบ ตำบลบ้านเขือง 12 ราย ตำบลพระเจ้า 1 ราย เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงกับเพื่อนในห้องเรียนป.3 โรงเรียนเทศบาล ในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดอำเภอโพนทอง 7 ราย ติดเชื้อในพื้นที่ 7 ราย สัมผัสเสี่ยงสูงกับผู้ป่วยโควิด-19 ในครอบครัวชุมชน ตำบลสระนกแก้ว 6 ราย ตำบลแวง 1 ราย อำเภอเมืองร้อยเอ็ด 5 ราย ติดเชื้อในพื้นที่ตำบลในเมือง 5 ราย สัมผัสเสี่ยงสูงกับผู้ป่วยโควิด-19 ในครอบครัว อำเภอพนมไพร 4 ราย เดินทางมาจากไปร่วมงานกฐินจังหวัดอุบลราชธานี 4 ราย ตรวจพบเชื้อโควิด-19 อำเภอเสลภูมิ 2 ราย เดินทางมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี 1 ราย ตรวจพบเชื้อโควิด-19 ติดเชื้อในพื้นที่ตำบลบึงเกลือ 1 ราย เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงกับผู้ป่วยโควิด-19 ในชุมชน อำเภอศรีสมเด็จ 2 ราย เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร 2 ราย ตรวจพบเชื้อโควิด-19 อำเภอธวัชบุรี 1 ราย ติดเชื้อในพื้นที่ตำบลนิเวศ 1 ราย เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงกับผู้ป่วยโควิด-19 ในชุมชน อำเภอเกษตรวิสัย 1 ราย ติดเชื้อในพื้นที่ตำบลเกษตรวิสัย 1 ราย เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงกับผู้ป่วยโควิด-19 ในชุมชน จังหวัดร้อยเอ็ดขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนทุกท่าน ให้ป้องกันโรคแบบครอบจักรวาล Universal Prevention คือให้ป้องกันตนเองตลอดเวลาในทุกสถานที่ โดยการสวมหน้ากาก 100% ในทุกที่ ล้างมือบ่อยๆ ให้สะอาดด้วยน้ำและสบู่ อยู่ห่างจากบุคคลอื่น 1-2 เมตร และไม่รับประทานอาหารร่วมกัน แยกสำรับอาหารไม่ตั้งวงสังสรรค์ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ส่วนผู้ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด หรือผู้ที่เดินทางกลับจากท่องเที่ยว ติดต่อธุรกิจหรือกิจกรรมต่างๆ ขอให้ติดต่อขอรับการตรวจหาเชื้อโควิด-19 ด้วยชุดตรวจ ATK ที่โรงพยาบาลหรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในพื้นที่ของท่าน ตรวจเร็วรู้ผลเร็วจะหยุดการแพร่กระจายเชื้อในครอบครัวชุมชน ขอให้ประชาชนกลุ่มเป้าหมายอายุ 18 ปีขึ้นไป ไปฉีดวัคซีนโควิด-19 ที่โรงพยาบาลหรือจุดบริการฉีดวัคซีน ท้ายนี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมข่าวทางช่องกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ดิฉันวิภาวันพร้อมด้วยคุณวิเศษนันทศรีขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ